เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับเกม The Long Dark นะครับ วันนี้ก็ผม QRITO นะครับกับเกม The Long Dark ตอนนี้นะครับ รู้สึกจะเล่นโหมด Story ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเล่น Sandbox นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนว Survival นะครับ เลือกตัวละครได้ด้วยด่านแรกนี่ Mystery Lake เออด่านอื่นเนี่ยผมว่ายังไม่ปลดล็อกเพราะว่าเรายังยังเล่นไม่ถึงไหนเลยนะอ่ะมาเริ่มลองดูนะครับ เป็นเกม Survival ที่ภาพเนี่ยอินดี้นะครับ อินดี้จริงๆภาพมันเป็นภาพดู smooth ตาดีนะครับ โอเคมา เราอยู่ที่ถ้ำแห่งหนึ่งนะครับใน Mystery Lake โอเค เอาเลยครับ ผมมาเดินมาสักพักนะ ยังไม่เจอที่อะไรเลยนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นแค่ต้นไม้กับหินอย่างเดียว จากประสบการณ์เนี่ย ต้องหาบ้านก่อนครับ ต้องหาที่อยู่อาศัยก่อนอันดับแรกนะครับ เพราะว่าในบ้านจะมีของให้เราเยอะนะ มาตามนี้นี่โอ้มึงอย่าหวังนะครับ กดตัว ไอ เพื่อดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ จะไม่เหมือนเวอร์ชันหนึ่งนะครับ สองจุดศูนย์ จะมีภาพประกอบด้วยนะครับ แต่ว่าเวอร์ชันหนึ่งเนี่ย รู้สึกจะมีแต่ชื่อนะ เออ ประมาณนี้ ไปกันต่อครับ ในส่วนภาพนี่ผมไม่ขอแย้งอะไรแล้วกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันสบายตาดี ดูแล้วก็โอเคนะครับ เหมาะดี สมจริงไปมันก็นะ มันจะดูไม่สนุกนะครับ อันนี้ไม่ไม่ปวดตาดีครับ เล่นง่าย ขอแนะนำ Lake Trail เอ่อ รู้สึกจะเจอหมู่บ้าน ไม่ใช่หมู่บ้านดิวะ เป็นบ้านหลังเดียวโดดๆเลยสัตว์ <laughs> โอเค เราเจอ อ่า สิ่งที่เราต้องการแล้วนะครับ มา ไปดูครับ เข้าประตูหลังเลย Camp Office โอ้ save เกมอัตโนมัติเจ็ตโอเค ที่นี่ไม่ใหญ่มากนะครับ ถือว่าเป็นบ้านที่ดีได้เลยแหละนะ
That'll come in handy.
โอ้ เจ๋งนะครับ เศษไม้ โอเค อันนี้คือ กระดาษหนังสือพิมพ์มีเชือกด้วยนะครับ โอ้ แจม เชื้อเพลิงเนี่ย โอเค เก็บไว้ anti-static
What have we here?
โอเค workbench เฮ้ย มี มีอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร มันคืออะไรวะ มันคืออะไรวะเนี่ย อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว for fishing โอ้ มันเป็น นี่ ที่เราต้องการในสัตว์ ตะเกียงนั่นเองนะ วันนี้เพื่อนผมมาเล่นบ้านนะ มันก็ไม่อย่าต้อง เอ่อ อะไรวะเนี่ย water purification table <laughs> ไม่รู้มันคืออะไรเก็บไปก่อนนะ painkiller ยัดเข้โอ้ สุดยอด โอเค อันนี้ก็ขอวางไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะ อ่า ค้นทีละตู้นะครับ
Hope nobody needs this anymore.
beef jerky ว้าว ไปค้นไปในช่วงแรกนี่ผมขอแนะนำให้หาอะไรเจอก็ค้นเก็บไว้ก่อนครับ Can opener ยัดเข้โอ้โหเป็นสิ่งที่ล้ำค่าพอสมควรเลยนะครับ เอาไปเปิดกระป๋องนะครับ พวกเนี่ย อันนี้เป็นต้นนี่เฮีย
I could use this.
เย่โอเค เก็บไว้นะครับอ่าอันนี้ก็สามารถก่อไฟได้นะครับ เดี๋ยว อันนี้ เดี๋ยวปิดก่อนแป๊บหนึ่งโอเค อันนี้ใส่เนี่ยครับ เป็นเชื้อเพลิง starter ก็คือไอเชื้อเพลิงหลักนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นตัวก่อไฟหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ผมจะใช้ Tinder plug แล้วกัน เอ่อ โอเค นี้เชื้อเพลิง โอเค start โอเค สมมติว่าได้นะครับ เยี่ยมไปเลย Fire starting skill increase to ห้าโอ้โห นะ อืมวางไว้นี่ก่อน ถ้ามันจุดไม่ได้นะครับ มันก็จะขึ้นว่า fail นะครับ แล้วก็ what <laughs> ไอ้เหี้ย เจอคนครับ เฮ้ย เออไม่ใช่คนละ เป็นศพแล้วครับ เป็น corpse โอ้โห ผมนี่ไม่กล้าอยู่บ้านหลังนี้เลยนะครับ มีคนตายไม่มีอะไรในตัวอีก โอ้กากจริง โอ้ ที่นอนนะครับ เตียงนอนพร้อม bedroll ก็มี หนังสือ
That'll come in handy.
เก็บไว้ แล้วก็ painkiller เก็บไว้นะครับ อืม cupboard ดูดิ candy bar โอ้ เย็ดเอ่อสเวเตอร์ โอเค เป็นเสื้อ เสื้อแขนยาว โอ้อันนี้ก็มีข้างบนด้วยเว้ย bed เอออย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเค สามารถนอนได้ เรา เราต้อง ค้นก่อน
What have we here?
cargo pants โอ้ เสื้อลายพราง เอ้ยกางเกงลายพรางนะครับ อันนี้ cotton long under underwear underwear เป็นกางเกงชั้นใน โอเค เรามาดูก่อนว่าเรามีอะไรบ้างตอนนี้ มีตั้งสองอันวะ อันนี้ใช้ไม่ดีวะ อันนี้ใช้ดีกว่า โอเค ส่วนอันนี้ ผมไม่รู้ว่ามันดูยังไง ผมว่าน่าจะดูจากอันนี้ได้ อ่า ความอุ่นกับอะไรพวกเนี้ย แต่อันนี้ โบนัสอะไรไม่รู้ กันลมได้ดีกว่านะ แต่ว่า warm อืม แต่ความอุ่นเนี่ยไม่สู้ตัวนี้จริงๆ น่าจะดูกันตรงนี้นะ ผมไม่รู้ กางเกงนอกก็เออมีจีนตัวเดียวนะครับ ก็โอเค รับได้ ต่อไปเป็น อืม รีแพร์ได้วะ อืม โอเค เราจะเพิ่งยุ่งกับเครื่องแต่งกายดีกว่า ไป ลงไปข้างล่างก่อนนะครับ เบสรอผมมีอันนึงนะ แต่ว่าเก็บไว้สองอันก็ดี เผื่อได้ใช้ โอเค ข้างในนี้ไม่มีอะไรเว้ย มา น่าจะประมาณนี้ ไป เราไปชั้นล่างก่อนนะครับ โอ้ ดับแล้ว Add to fire cook โอ้ สามารถ คือที่ผมเคยเล่นเนี่ย เล่น <laughs> ไม่ทันไรตายนะ <laughs> ดูนิดนึง โอ้ โอเค สามารถ อันนั้นได้ด้วยครับ ทำอาหารได้ครับ เมล เออ คุกดิ โอเค smash อะไรไม่รู้ can opener โอเค เราจะทำ อ้าว อะไรวะ What the เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันใช้กระป๋องเปิดแล้วเนี่ย ยังนี่หว่าไอ้เหี้ย เอาอีทได้เลยเหรอ อ่ะ กินกินกิน นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมดูก่อน สามารถกดแท็บดูพวกนี้ได้นะ ดูค่าต่างๆได้นะ ความหนาว รู้สึกจะ เอ่อ คืออะไรไม่รู้ ไม่รู้ดูยังไง สีเขียวน่าจะ โอเค ความหนาวเราไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้คือความเหนื่อยล้านะครับ ความเหนื่อยล้าถ้าสูงก็อันตรายนะครับ อันนี้คือคอแห้ง อันนี้คือหิวข้าวประมาณนี้ <coughs> โอเค ต่อไป เราค้นทุกห้องละ ผมว่าเราน่าจะนอนกันได้แล้ว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว empty อ้าว ออกประตูหลัง กำกำกลับกลับกลับ กลับเข้าไปดีกว่า <laughs> โอเค กลับเข้ามาแล้วก็ ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราควรทำก็คือพักผ่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ตัวเรายังไม่ ยังไม่แบบ มีความต้องการจะนอนสักเท่าไหร่นะ ยังไม่เหนื่อยล้ามากพอ <laughs> ต้องให้เต็มที่ครับ ล็อก อืม ไม่รู้มัน โอเค ค่าความหิวอะไรเราตอนนี้ก็อยู่ในครับที่ปกตินะครับ บ้านหลังนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วแหละไปเก็บ โอเค ไปกันต่อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมอยากลองดูมันใช้ยังไงเนี่ย workbench bear skin โอ้ ไม่ธรรมดาจริงๆเนี่ย สามารถเอามาคราฟของได้นะเว้ย ถ้ามี <laughs> ถ้ามีส่วนผสม โอเค ก็หลายๆอย่างนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีอะไรเลยนะ เราก็ต้องว่างไว้ก่อน ไป โอ้ คือแบบมองไม่เห็นอะไรเลย อากาศหนาวมาก frame rate นี่ตกเลย เหลือ ยี่สิบ นะ ผมก็ไม่รู้ สงสัยเครื่องกากเกินไปนะครับ ต่อไปเราจะไปหาบ้านหลังใหม่นะ เพื่อเอา เพื่อหาอย่างอื่นนะ ที่ดีกว่า <laughs> ผมมีอะไรบ้างวะ รู้สึกตัวเราเนี่ยจะไม่มีอาวุธเลยนะครับ ก็จำเป็นต้องไปหาอาวุธแล้วแหละ ตอนนี้ ไปตามรางรถไฟดีไหมวะ เผื่อไปเจอเมืองนะครับ อืม ต้องมีผ่านบ้างแหละ ใช่ไหม โอ้ เฮ้ย ผมเจอ รถไฟครับ รถไฟที่ ตกรางนะ <laughs> ไปดูดิ เอาเอาสัตว์เปิดไม่ได้ โอ้แม่ง เปิดไม่ได้ ขึ้นบันไดไม่ได้ กระโดดไม่ได้อะเฮ้ย ทางนี้เข้าได้หรือเปล่า ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรหรอก <laughs> ดูดูแล้วมันไม่มีอะไรหรอกเนี่ย เข้าได้ไม่ได้เว้ย เฮ้ย เจอหมาป่า โอ้ โอ้ shit man โอ้ ทำไงดีทำไงดี ผมบอกไว้ก่อนนะครับ คือตอนนี้ไม่มีอาวุธนะเว้ย คุณไม่มีทางสู้หมาป่าได้ครับ ถ้าไม่มี อาวุธ แล้วแต่พวกมึง กูไปละอุ้ย เฮ้ยเหี้ย โดนหมาไล่ เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากเจอมากที่สุดแล้วในเกมเนี่ย ตอนไม่มีอาวุธเนี่ย โดนหมาไล่แม่งลำบากเว้ย โอ้ยเหี้ยเหี้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไงดีวะ แม่งไม่มีที่กูเข้าอีก โอ้ยเหี้ย โอ้ shit man ยังไม่เลิกตาม ผมว่าต้องหาบ้านอยู่แล้วแหละ ตอนนี้วิ่งมาจนเหนื่อยแล้วยังไม่เจออะไรเลยครับ มีแต่หมอก ไม่น่าออกมาจากบ้านเลย น่าจะรอให้มัน อากาศสดใสกว่านี้ก่อนนะครับ สงสัยตัดสินใจพลาดแล้วเนี่ย What the fuck man เจอกอง เอ่อ เจอ ไม้ท่อนไม้นะครับ ขนาดใหญ่ ที่โดนตัดนะ หมาก็ <laughs> ยังไม่เลิกไล่กู Train loading area โอ้ สงสัย รถไฟนะครับ เป็น น่าจะขนไม้อะไรประมาณนี้เปล่าวะนะ จะมาไม้เอามาไม้จากที่นี่ เรื่องนั้นช่างมันตอนนี้เราต้องสลัดหมาออกจาก เส้นทางของเราก่อน <laughs> มันทำให้ผม หยุดกดชิปไม่ได้เลย ไปต่อนะครับยังไม่เลิกตาม ไอ้เหี้ยเฮ้ยเจอสะพานไปไปไป ผมว่าเราเริ่มเข้าใกล้ความจริงแล้ว โอ้ อู้เจอสะพานเว้ย ข้างล่างนี่มี อาจจะมีโอ้ ข้างหลังเลยครับ โอ้ข้างหน้าอีกตัวทำไงดีกู โอ้ shit man โอ้ย เจอบ้านเจอบ้านโอ้ มาแล้วมันมาแล้ว มันมาข้างหลังแล้วโอ้โอ้ย Carter Hydro Dam อะไรไม่รู้กูจะเข้าก่อนไอ้เหี้ย อ้าว อู้ เย่ เข้ามาทันเว้ย <laughs> สัตว์ Son of a bitch รู้สึกเริ่มมืดละ โอเคเรามีอะไรบ้างในตัว โอเค เยี่ยม ว้าว ยีนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เลยใส่ได้ไหมเนี่ย อู้ ดีกว่าเห็นเห็นครับดีกว่าอันเก่าเห็นเห็น จัดเลย เยี่ยม แจ่มครับ โอเคต้องค้นอย่างประณีตและใจเย็นนะครับ อะไรวะเนี่ย Cardboard
Hope nobody needs this anymore.
โอ้ ได้ไม้ขีดนะครับ โอเคต้องค้นให้มันทั่วก่อน Scrap metal โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮีย เฮีย อ๋อ ไอ เฮีย โอ้วันนี้สำหรับ part นี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าชีวิตผมจบไปแล้วเมื่อกี้ ก็ ฝากติดตามนะครับใครที่อยากดู part ต่อไปก็กด subscribe ด้านล่างได้โอเค สวัสดีลาไปก่อนครับสวัสดี จบ